ทศชาติชาดก เรื่อง มโหสถบัณฑิต ผู้ยิ่งด้วยปัญญาบารมี ตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด จากตอนที่แล้ว พระเจ้าจุลนีเสด็จทรงม้าพระที่นั่ง ควบไปอย่างรวดเร็ว ครั้นพระองค์ทรงเห็นว่าเสด็จมาไกล จึงทรงรั้งม้าพระที่นั่ง ให้ชะลอฝีเท้าลง รอขบวนม้าพระที่นั่งของพระราชา ทั้งร้อยเอ็ดพระองค์เสด็จมาทัน จากนั้นจึงเสด็จพระราชดำเนินต่อไปตามปกติ ฝ่ายพราหมณ์เกวัต เร่งควบม้าอย่างไม่คิดชีวิต จนกระทั่งสามารถเข้าไปใกล้พระเจ้าจุลนีได้ จึงกราบบังคมทูลว่า ขอเดชะพระองค์ผู้เป็นที่พึ่งของข้าพระบาท ขอพระองค์ได้โปรดสดับคำทูลของข้าพระพุทธเจ้าก่อนเถิด พระพุทธเจ้าค่ะ พระเจ้าจุลนีทรงทอดพระเนตรพราหมณ์เกวัต ซึ่งบัดนี้ใบหน้าและเนื้อตัว เปรอะเปื้อนไปด้วยรอยเลือด จึงหวนรำลึกถึงคุณความดีของพราหมณ์เกวัตในอดีต พระองค์จึงทรงรั้งม้าให้หยุด แล้วตรัสถามพราหมณ์เกวัตว่า ท่านอาจารย์ ได้ยืนยันกับเรามิใช่หรือว่า มโหสถน่ะจะเป็นผู้ปราชัยในเลศธรรมยุทธ์ครั้งนี้ แต่ครั้นเอาเข้าจริงๆนะ ไฉนท่านจึงยอมไหว้มโหสถซะล่ะ ไหนท่านจงบอกเราทีสิว่า สิ่งที่เราเห็นนั้นน่ะมันคืออะไรกัน ขอเดชะ ข้าพระองค์กล้ายืนยันว่า ไม่ได้ไหว้มโหสถ ข้าพระองค์ถูกมโหสถลวงว่าจะให้แก้วมณี แต่เมื่อจะให้ ก็แกล้งทำแก้วมณีตกลงสู่พื้น ข้าพระองค์จึงก้มลงเก็บ มโหสถจึงถือโอกาสคมขีข้าพระองค์ ทำให้ใครๆที่ได้เห็นน่ะต่างก็เข้าใจผิด ขอพระองค์ทรงอย่าได้ทรงเชื่อศัตรูเป็นอันขาด ทางที่ดีน่ะ เราควรกลับไปรวมตัวกันเช่นเดิม แล้วคิดหาวิธีถล่มมิถิลานครให้สิ้นซากเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ พราหมณ์เกวัตยืนยันหนักแน่น พระเจ้าจุลนีได้ทรงสดับเหตุผลนั้นแล้ว ก็ทรงบังเกิดความเชื่อมั่นในพราหมณ์เกวัตดังเดิม ทรงมีพระบรมราชโองการ ประกาศให้กองทัพทั้งหมดได้รับทราบโดยทั่วกันว่า กองทัพปัญจาลนคร จะกลับเข้าประจำที่ดังเดิม และจะเข้าล้อมมิถิลานครไปจนกว่าจะมีคำสั่งต่อไป แม่ทัพในกองเหล่านั้น รับสนองพระบรมราชโองการแล้ว ต่างก็เปล่งเสียงโห่ร้องเรียกไพร่พลของตน ให้มารวมกัน เมื่อพร้อมกันแล้ว จึงเคลื่อนขบวนทัพบ่ายหน้า กลับไปยังที่ตั้งค่ายเดิม เพื่อล้อมมิถิลานครต่อไป ลำดับนั้น พระเจ้าจุลนี จึงทรงหารือกับพราหมณ์เกวัตต่อไปว่า ท่านอาจารย์ บัดนี้กองทัพของเราน่ะ ได้กลับมาล้อมมิถิลานครไว้เรียบร้อยแล้ว เราจะทำอย่างไรกันต่อไปล่ะ จึงจะสามารถรุกเข้าไปในเมืองได้ล่ะ พราหมณ์เกวัตคิดอุบายได้อย่างหนึ่ง จึงได้ทูลเสนอแนะว่าขอเดชะ ข้าพระองค์เห็นว่าถึงเวลาแล้ว ที่เราจะต้องใช้วิธีสุดท้าย คือต้องบีบไว้จนแน่น และจะไม่ยอมปล่อยไปเป็นอันขาดพระพุทธเจ้าค่ะ อย่างไรนะท่านอาจารย์ พระเจ้าจุลนีทรงซักรายละเอียด พราหมณ์เกวัตจึงกราบทูลว่า ก่อนนั้นนะ พระองค์ทรงผ่อนปรนการสัญจรไปมา แต่ไม่ถึงกับปิดประตูเล็กประตูน้อยทั้งหมดเสียทีเดียว ยังคงปล่อยให้ประชาชนเข้าออกได้ เพราะหวังจะประจันหน้ากันตรงบริเวณประตูใหญ่ ป้อม และก็กำแพงเท่านั้น แต่คราวนี้นะ เราคงไม่มีทางเลือก แม้ว่าจะละเมิดธรรมเนียมแต่โบราณก็ต้องยอม นั่นคือจะต้องยึดประตูเมืองทุกด้านไว้ ไม่ว่าประตูน้อยหรือประตูใหญ่ ครั้นยึดทางสัญจรทุกเส้นทางได้แล้ว ก็ปิดกั้นไม่ให้คนในเมืองออกมาภายนอกได้เลย เมื่อบ้านเมืองถูกปิดล้อมหนาแน่นเช่นนี้ ในไม่ช้าคนข้างนอก ก็จะพลอยหมดกำลังใจ ส่วนคนข้างในก็จะพากันลำบาก กระเฮี้ยนกระหือรือ ที่จะออกมาให้ได้ ในที่สุดก็จะพากันเปิดประตูเมืองออกมาเอง ถึงตอนนั้น จะมีใครหนีรอดเงื้อมือของพระองค์ไปได้ ต่างก็จะเป็นเหมือนลูกไก่ในกำมือของพระองค์ หากบีบเสียก็จะแหลกคามือพระพุทธเจ้าค่ะ พระเจ้าจุลนีก็ทรงเห็นชอบ